กุศลที่มันเกิดขึ้นฟังให้ดีนะ กุศลที่มันเกิดขึ้นนี่ทานนี่เท่ากับน้ำหยด ทานนี่เหมือนเราหยอดน้ำหยดติ้งเนี่ย เข้าใจทานไหมล่ะ100 ครั้ง แน่ ทำ100 ครั้งหมายถึงว่าตั้งแต่ ยาจกเข็นใจอะไรต่างๆไป ให้กับสัตว์เดรัจฉานให้อะไรมันก็จะค่อยๆยกระดับนะ ทานเนี่ยเราทำมากขนาดไหน ก็สู้รักษาศีลไม่ได้ มองออกไหม ทานเนี่ยเหมือนน้ำหยด ยะมากน้อยก็เหมือนน้ำหยดนั่นแหละแต่ศีลเนี่ยเหมือนน้ำที่เราเปิดมาใช้ในท่อ เนี่ยที่เราเปิดใช้ล้างถ้วยล้างจานกันเนี่ย อันนี้ส่งมันมากขึ้นมาอีก นี่คือศีลนะ ส่วนภาวนานี่เหมือนน้ำท่อประปาที่เข้ามานั่น ส่วนวิปัสสนากรรมฐานนี่ เหมือนน้ำมาจาก ทุ่งอะ ที่มันน้ำหลากลงมาจากพายุใหญ่ๆที่มัน อันนี้มันเหลือเฟือ นี่วิปัสสนากรรมฐานมันคืออิ่มหนำสำราญไง คือน้ำมันเยอะบุญมันมหาศาล หลักของเราใช้นี่คือวิปัสสนากรรมฐาน แต่เรามองแค่ลมหายใจอย่างเดียวคือง่ายขึ้น เราไปบอกว่าวิปัสสนากรรมฐานมันมีความขัดแย้งเยอะ ของเราเนี่ยมันวิปัสสนาตั้งแต่ ให้พวกเราเห็นว่าในรูปในนาม ความเป็นบุคคลไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา นี่คือหลักของวิปัสสนากรรมฐาน ให้เราเห็นธรรมที่แท้จริงอย่ามองที่บุคคลอันนี้คือหลักของวิปัสสนากรรมฐานเพราะฉะนั้นที่ทำทุกวันนี้คือวิปัสสนากรรมฐานล้วนๆเห็นไหมเห็นธาตุไหมกายเห็นธรรมไหมใจเห็นไหม แม้แต่กายเองก็มีธรรมะอีกไอ้ลมหายใจก็มีธรรมะเห็นยัง นี่ไม่ใช่คนไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เราเป็นแค่รูปกับนาม เห็นหรือยังเนี่ยเห็นหน้าที่มัน นั่นแหละเห็นนาม เห็นหน้าที่ก็ไม่เห็นมัน เหมือนเนี่ยเรามันไม่ใช่บุคคล เรามองทุกอย่างเป็นแค่หน้าที่ เราเห็นหน้าที่ ไม่เห็นตัวตน เพราะหน้าที่หรือว่าธรรมะเป็นอนัตตา มองเข้าใจว่าอัตตาอนัตตาไหม อัตตาก็บอกแล้วนี่มันเนี่ย นี่ เหมือนคนที่นั่งยืนเป็นอัตตา แต่หน้าที่ของคนเป็นอนัตตา เพราะคนมีธรรมะ หน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่ เพราะฉะนั้นหน้าที่ มองไม่เห็น ไม่ใช่ตัวตน เป็นอนัตตา ง่ายไหม หลักง่ายๆเลยถ้าเรามัวแต่ไปจำเรื่องอื่น แต่ถ้ามองอย่างหลวงพ่อดีทะลุทั้งเรื่องทั้งจักรวาลนี้ มีหน้าที่เห็นไหมเรามองหน้าที่เราก็ไม่ได้มองบุคคล หญิงก็ช่างชายก็ช่างไม่เกี่ยว หญิงก็มาทำหน้าที่ของหญิงชายก็มาทำหน้าที่ชาย เพราะมาจากกรรม เพราะเข้าใจนะตรงนี้นะ กรรมบันดาลให้เป็นไป ให้เป็นสัตว์โลกต่างกันต่างกรรมต่างวาระต่างสถานที่ ต่างหน้าที่ เทวดาก็มีหน้าที่พรหมมีหน้าที่มนุษย์มีหน้าที่สัตว์เดรัจฉานมีหน้าที่เปรตมีหน้าที่ อสุรกายทั้งหลายมีหน้าที่ต่างกรรมต่างวาระ เห็นหรือยังที่นี่เราเห็นหน้าที่เขาไม่ใช่เห็นตัวเขานี่คือหลักของวิปัสสนากรรมฐาน เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นอะไร อย่างที่หลวงพ่อดีพูดมาทำหน้าที่หลวงพ่อดี ฟังเข้าใจก็เข้าใจเข้าใจก็พิจารณาเอา มาทำหน้าที่จบ ส่วนเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ถาม เดี๋ยวตรงนั้นก็เข้าใจลูก เมื่อกี้ถามว่าไงนะ
การฟอกลมแล้วทำให้เกิด